ไหมนะคะ
เย้ ตอนเช้าๆวันนี้หนูมันๆเลย
อ่า
ถ้าวันนี้ 200 คนทำยอดคนละ 1 ล้านหนูจะได้เป้า 200 ล้าน
ฮ่า
หนูจะทำให้ได้ เพราะวันนี้หนูมีผู้ติดตามครบ 20 ล้านเป็นครั้งแรกในชีวิต
ว้าวดีใจด้วยค่ะ พี่ต้องพูดว่าไงเป็นภาษาใต้แบบขอบคุณมากๆค่ะสำเนียง
ขอบใจโบซูนะ
ฮะ
ขอบใจโบซู
ขอบใจโบซูแปลว่าอะไร
ทำไมชัดอย่างนั้นอ่ะพี่
ฮะ
ขอบคุณพวกเธออย่างเงี้ย
อ๋อขอบใจโบซู
เตมาช่วยกอด
แต่มาช่วยกอด
จิวเอส
จิวเอส
ให้น้องเพน
ให้หนองแพน
ปั่นพลื้อกันแล้วแต่
ปันปรือกันแล้วแต่
ถ้ากิน ดี
ถ้ากินดี
กระบอกต่อ
ก็บอกต่อ
เจนนี่
เจนนี่
ช่วยจัง
ช่วยจังช่วยช่วยมากๆใช่ไหม
อ่ะ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ใช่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 พี่
อ๋อช่วยจัง ช่วยจังเลยนะ
เออ
เออขอบคุณนะคะขอบคุณเอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ เอ้ย พี่แพนขอบคุณค่ะ ปรบมือกับพี่แพนหน่อยเล
ขอบคุณค่ะฝาก
ย
GS ด้วยค่ะ
อุ้ยร้านแตกตั้งแต่หัววันสบายใจละ
สบายใจแล้วไหมโอเค
ดีใจมากค่ะ
ลุยต่อนะคะ
ใช่ค่ะค่าเสียหายเท่าเดิมนะคะของพี่แพนคิดแค่ 50,000 บาทค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดาราก็คิดเงินค่ะ
คิดหมดเลยอะค่ะ
มีแวตด้วยค่ะ
ว้าย
จ่ายตรงสรรพากรค่ะ
ตายแล้ว เออเรียกทีม GS เข้ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวมาอีกนะพี่แพน
เป็นเกียรตินะคะเดี๋ยวได้เจอกันใหม่นะ
รอบหน้าใส่ชุดนอนคู่นะ
เอาจริงหรือเปล่าอ่านไลน์กรุ๊ปนะรอบหน้า
ไปแสนแบบ
โอเค
ลดน่ะ
โปรดีๆยังอยู่นะฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
เนาะ ขอบคุณค่ะ